กราบสวัสดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนในประเทศฉีดวัคซีนกันจะครบแล้วนะ ทุกคนไปฉีดกันหรือยังเอ่ย
ฉีดโดสแรกไปแล้วครับบอส
ฉีดเรียบร้อยค่ะบอส
ดิฉันเพิ่งไปฉีดมาเมื่อวานเลยค่ะ
โดนเข็มสองไปเมื่อวานครับ
บินไปฉีดถึงเมกาเลยนะคะ
สหรัฐอเมริกาเหรอกัน
เมกาบางนาค่ะพามพาม
ยอดไปเลยสุดยอดไปเลย <laughs> ประเทศจะเปิดแล้วนะได้ข่าวว่านักท่องเที่ยวอินเดียปีนี้มาเที่ยวไทยเยอะเลยนะ เพราะว่ายูทูบเบอร์คนนี้น่ะ
หูย จริงเหรอคะ
อ๋อ เคยเห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
ลงคลิปที่เคยมาเที่ยวไทย
โอ้มายก็อด
ตอนเนี้ยยอดวิวแซงลุงพลไปแล้วนะ
ว้าว
ปังไม่ไหว
ใช่แล้ว นั่นหมายความว่าบริษัทเราจะกลับมาอีกครั้ง
เย้
ชาบูต้องมาแล้วครับ
<laughs> ผมเลี้ยง10ชุดไปเลย ถ้าโปรเจกต์ที่ผมกำลังจะให้ทำเนี่ย มันได้กำไรแบบ200%นะ
แคปแชทรอแล้วนะคะ
<laughs> เอาละพวกคุณลองไปหาข้อมูลเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียมาให้ผมนะ แล้วเดี๋ยวพวกเรามาคุยกันอีกทีนึง
โอเคครับ
ได้เลยค่ะบอส
รับทราบค่ะบอส
ทราบครับบอส
A few moments later.
ก็นักท่องเที่ยวอินเดียที่เข้ามาเที่ยวในไทยเนี่ยนะคะ สามารถแบ่งได้ 3 กลุ่มหลักๆ เลย ก็คือได้แก่1นะคะ กลุ่มนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเพื่อพักผ่อนนะคะ คิดเป็น 85%ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มอายุประมาณ 25-35 ปีค่ะ นิยมเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนหรือว่ามาเที่ยวแบบคู่รักฮันนีมูนนะคะ เพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่สูงใช้จ่ายเงินเฉลี่ย 27,000 บาทต่อคนต่อครั้งค่ะ 2. กลุ่มแต่งงานนะคะ คิดเป็น 5%ส่วนใหญ่เป็นเศรษฐีอินเดียจากข้อมูล พบว่าชาวอินเดียมาแต่งงานที่ไทยปีละประมาณ 300 คู่ การแต่งงานถือเป็นเรื่องสำคัญและจำเป็นในสังคมอินเดียมากนะคะ การจัดงานหรูหราเนี่ยเป็นการแสดงฐานะครอบครัวค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ แล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มไมซ์หรือว่ากลุ่มประชุมสัมมนานะคะ ส่วนใหญ่เป็นการประชุมสัมมนาที่ไทยคิดเป็น 10%ค่ะ และพาพนักงานมาเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลในการทำงานนะคะ โดยนิยมเดินทางเป็นคณะใหญ่ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อคนต่อครั้งเนี่ยอยู่ที่ 76,000 บาทค่ะ
การจำแนกกลุ่มนักท่องเที่ยวศักยภาพสูงชาวอินเดียตามกลุ่มไลฟ์สไตล์นะคะ สามารถจำแนกตามคุณลักษณะทางจิตวิทยา และพื้นฐานความเชื่อ รวมถึงรสนิยมในการดำรงชีวิต ได้เป็น 3 กลุ่มย่อยดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 Successors จะมีมุมมองการใช้ชีวิตอย่างอิสระ เป็นตัวของตัวเองและมีความมุ่งหวังสูง เชื่อมั่นต่อการก้าวเดินไปสู่ความสำเร็จภายใต้การแข่งขัน และ 2 นะคะ กลุ่ม Reformer มีการใช้ชีวิตอย่างเป็นระบบ ความเชื่อมั่นในประสบการณ์ และความสามารถ ด้วยเปลือกนอกที่ดูดี มีรสนิยม รู้จักใช้ชีวิต มีระบบระเบียบแบบแผน รักษากฎระเบียบ แต่พร้อมที่จะแสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่ ที่ท้าทายการเรียนรู้ 3 นะคะ กลุ่ม High Value Mainstream ค่ะ กลุ่มนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของค่านิยมด้านความมั่นคงปลอดภัยเลยนะคะ คือเป็นคนที่มีความสุขและผูกพันกับคนหมู่มาก โดยคำนึงถึงคนรอบข้างเป็นส่วนใหญ่ คนอ่อนผ่อนตามครอบครัวและคนรอบตัวค่ะ จะมีกิจวัตรประจำวันแบบเดิมๆ รู้จักคุณค่าของเงิน มักจะมีความกลัวในเรื่องใหม่ๆ และไม่ตามกระแสนิยม จึงมักใช้สินค้า และบริการที่สังคมส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับ แบรนด์ที่คนทั่วไปรู้จักดีคุ้มค่าและสมราคาค่ะ
จากผลสำรวจค่าใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวอินเดีย พบว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียมีการใช้จ่ายที่สูงกว่านักท่องเที่ยวทั่วไปถึง 2 เท่า โดยหลักๆ แล้วนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจะใช้จ่ายกับค่าที่พัก ค่าช้อปปิ้ง และค่าเครื่องดื่ม โดยการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียจะเฉลี่ยอยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 บาท ต่อคนต่อทริปครับ ต่อไปจะเป็นมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวอินเดียในไทยนะครับ ชาวอินเดียในไทยมีมุมมองกับประเทศไทยว่าคนไทยนั้นมีความสุภาพและเป็นมิตรต่อพวกเขา และประเทศไทยยังติดกับประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยเขายังบอกอีกว่าอาหารที่ประเทศไทยนั้นอร่อยมากๆ อย่างเช่นผัดไทยครับ
ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเลือกจุดมุ่งหมายการท่องเที่ยวไปยังต่างประเทศของนักท่องเที่ยวศักยภาพสูงชาวอินเดีย สามารถจัดกลุ่มได้ดังนี้ ปัจจัยโดดเด่นมากที่สุด ได้แก่ความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวสูงถึงร้อยละ 80.86 ปัจจัยต่อกลุ่มเป้าหมายในระดับสูงร้อยละ 40 ขึ้นไป เช่น สภาพอากาศ ความสะดวกปลอดภัย สิ่งอำนวยความสะดวกภายในประเทศ อาหารและเครื่องดื่ม ปัจจัยต่อกลุ่มเป้าหมายระดับปานกลางถึงสูง ระหว่างร้อยละ 30 ถึง 40 เช่น ความน่าสนใจของวิถีชีวิต และวัฒนธรรมท้องถิ่น ปัจจัยต่อกลุ่มเป้าหมายปานกลางร้อยละ 20 ถึง 30 เช่น ความหลากหลายของศิลปวัฒนธรรม และสถานที่ที่น่าจดจำ ปัจจัยต่อกลุ่มเป้าหมายไม่มากนัก น้อยกว่าร้อยละ 20 ได้แก่ ความมีชื่อเสียงในฐานะสถานที่ที่เป็นที่พิเศษระดับโลก ทฤษฎีแรงจูงใจแบ่งได้เป็น 2 ทฤษฎี ได้แก่ 1. Travel Career Ladder Relationship Needs เช่น เพื่อแต่งงาน Self Esteem Needs เพื่อชื่อเสียงของตัวเอง Physiological ชอบค้นหาทำสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกๆ Fulfillment เช่น การได้ตามรอยภาพยนตร์เรื่องต่างๆ Safety Security Needs เที่ยวแบบเน้นความปลอดภัย ยอมจ่ายเพื่อที่จะแลกกับความปลอดภัยนั้นๆ 2. Slow Broke Personal Development เช่น ได้ฝึกทักษะการใช้ชีวิตต่างๆ
โอ้โห สุดยอด GG เร็วจัดจัดว้าว งั้นพรุ่งนี้ผมนัดประชุมทำรายการนำเที่ยวกันเลยนะทุกคน
Got it บอส
ทราบแล้วครับ
จัดไปค่ะบอส
รับทราบค่ะ
Love you.